สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว C8 นะครับผม แต่ก่อนหน้านั้น หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็ว มีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Top Up Gamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงถึงตี 2 ไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าไปเติมเกมที่นี่ Top Up Gamer ก็ขอฝากเติมเงินกับร้าน Top Up Gamer ด้วยนะครับ ก็เติมทาง UID ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เติมถูกก็เติมเองนะครับผม ก็ขอฝากด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ ทีนี้ก็จะมารีวิวกันนะครับ คันนี้จริงๆก็อยู่มานานแล้วแหละ จริงๆก็ไม่ได้อยาก <laughs> แต่ช่วงนี้ก็เพชรจำกัดนะครับ ก็เลยต้องแบบว่าเอารถม่วงขึ้นมาปั่นแรงมั่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมไม่รู้ว่า dev เกม dev เซิร์ฟนี้เป็นอะไรกับเชฟโรเลตนะครับ ก็เหมือนจะมีปัญหาชีวิตกันอยู่ เพราะว่าถ้าคุณเราเคยเล่น C3 C7 C8 คุณน่าจะรู้ว่ามันจะมีจังหวะผีเข้าที่อยู่ดีๆแบบตรงๆอยู่ดีๆแล้วมันก็หักเลี้ยวออกด้านข้างเองอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นจริงๆนะครับนี่เรื่องจริง แต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้ อันนี้นี่ผมลองแบบจัดหนักเลย ผมอัดไปจาก 20 ผมอัดไป25 ให้เลย อัด 25 เสร็จผมอัด CPU อีก 4 อ่ะ นี่อัดกันแบบจังๆเลยนะ มา อันนี้ก็อย่างที่บอกจุดเด่นก็คือความเร็วสูงครับ แล้วก็มีการ drift ที่วง มีการ drift มุมกว้างที่ดีก็เวลามันคืนล้อตอน drift เยอะๆ ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ว่าอัตราการเร่งเห็นแล้วจะดูสะเทือนใจนิดนึงนะ ประมาณ 5.7 นะครับ แต่ว่าวิ่งระยะไกลก็ถือว่าโอเคอยู่มุม drift นี่ถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับผม แรงม้านี่คืออัดไปพันกว่าแล้ว เพราะว่าทั้ง ECU ทั้งไอ้นี่ก็เลยแบบไม่ได้นี่นิดนึง ความเร็วสูงถึง 103.2 ก็ถือว่าประมาณนั้นแหละ พอๆกับรุ่นด้านล่างสีทองพวกนั้น แต่ว่าถือว่าโอเคนะครับ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นรถ2ล้อหลังนะครับ เพราะงั้นมันจะบุ๊บบุ๊บบุ๊บนิดนึง ก็อาจจะปวดหัวในระดับหนึ่งนะ อันนี้เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ ก็อาจจะแบบ real ๆนะครับ เดี๋ยวจะไป test สนามซ้อมก่อนแล้วอาจจะไปสนามจริงสักสนามหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาดู feeling กันดีกว่านะครับ โอ้ขอโทษครับ เดี๋ยวผมเห็นหลายคนบอกว่าปรับเสียงนี่เยอะนะ ผมหรี่ให้อีกนิดเลยอะเดี๋ยวผมหรี่มาให้อีกนิดนึงนะครับ อันนี้ขอปรับ real ๆนิดนึงนะครับพอดี ผมก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนอะผมปรับตามละอะมา <coughs> วันนี้พอดีน้องให้ยืมจอยมานะครับ ภาพเลยไม่ชัดนิดนึงนะ เริ่มแบบดูเป็นผู้เป็นคน หลังจากเปลี่ยนจอยแล้วรู้สึกเหมือนเก่งขึ้นอีกนิดนึง <laughs> หยอกหยอกเดี๋ยวไป test แบบเดิมๆแห่งความทรงจำของเราก่อนดีกว่า บาร์เซโลนานะ ไม่ใช่แต่ดำบาร์เซโลนาสิ บาร์เซโลนาสนามง่อยๆของเราอะนะครับก็จะมาก่อนต้องบอกก่อนว่าบางทีผีเข้าผีออกนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมีแบบไหลออกข้างนิดนึง อันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวคุณจะดูเลย ว่ามันจะนี่จริงปะโอเค วอร์มล้อก่อนมา เห็นไหม มันจะอันเนี้ยคือจริงๆมันควบคุมดีนะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยปุ๊บโยกซ้ายโยกขวา
This is the speed you deserve.
มีเชิดไปหนึ่งที ปุ๊บปาดสบายเห็นไหมกลับล้อมาเห็นตรงด้านเขียวข้างขวาไหมกลับมาเร็วมากเห็นไหมนี่คือข้อดีของรถมันนะครับอันนี้ขึ้นมาฝั่งนี้ปุ๊บออกข้างดีปุ๊บอาจจะแรงแป๊บนึงเห็นไหมแต่เอากลับมาได้ด้วยความรวดเร็ว อันนี้สามารถเลี้ยวได้เลยโดยไม่ต้องดิฟนะครับเพราะว่า handling สูงมากอ๋อนี่ไงเอาละเริ่มละเริ่มอาการเนี่ยมาละ อาการผีเข้าเนี่ย
We're already fast. Stay on it.
น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ แต่จริงๆมันวิ่งดีๆนะจริงๆถ้ามันแบบว่า อันนี้ผมจูน2 3 2 3นะครับอันนี้น่าจะเห็น โทษอันนี้ผมไม่ดีเอง ตอนแรกว่าจะเป็นผีที่จอยผมก็ไม่น่าใช่นะแบบว่าจอยมีปัญหาแต่ว่าจริงๆอาจจะเป็นเรื่องของเรื่องเนี้ยแต่ จริง
Maintain your speed. I believe in you.
มันเป็นรถ ที่โอเคนะครับโอเคสำหรับคนแบบว่าไม่มีรถทองอะไรเงี้ยเป็นรถที่จับมาแรงในโหมด Extreme ได้ค่อนข้างดีแม้จะมีแค่1 ECU หรือไม่มี ECU เลยก็ประมาณนั้นแต่อันนี้วิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ให้วิ่งฮะแล้ว feel วิ่งก็จะแบบหลอนๆจะมีจังหวะหลอนหน่อยๆอ่ะ อันนี้ก็ยังแก้ไม่หาย ลองปรับจูนอันอื่นดูแล้วก็ยังพอเป็นอยู่บ้างนะครับก็ เลย ยังหลอนๆอยู่ อ่ะ เดี๋ยวนี้ขอล็อกนะครับ เปิด Extreme นะครับ ได้ประมาณตาสองตาไปดูกัน feel เล่นก็จะเล่นแบบค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงเพราะว่า ถ้ามันเจอสนามที่แบบว่าบางอันที่แบบมันแคบๆอะไรเงี้ย อาจจะเห็นไม่ชินกับการเล่นตัวหญิงคือหญิงผมเอา 3,000 กว่าเพชรไประเบิดเล่นมา <laughs> กดแฟร์ล้วนๆเลยครับไม่มีอะไรมาก ไอ้ตู้เนี้ยยังพอกดได้ไม่เท่าไหร่แต่อีกตู้หนึ่งไอ้ตู้ที่กำลังจะออกเนี่ยโอ้โหกดยับเลย เจ๊ง มา สนามนี้ก็ไม่ค่อยดี ผมเล่นเขาแอลเขาแอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบอกไว้ก่อนเป็น map ที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบ อันนี้นิดนึงนะเพราะว่า จะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าทางมันค่อนข้างแคบครับแล้วจังหวะ drift ลงเขาอะผมยัง drift เลี้ยงเกตไม่ดีผมยังไง อันนี้คือรถยังตรงปกติไม่มีปัญหา ยังไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น drift เบาๆไปปึ๊บ เอาเกตคืนมาก่อน ตะกี้ drift มากเกินไปนะครับหัวหักเยอะเกินไปนิดนึง โอเค
Now that's the speed of an ace driver.
รู้ครับแต่ บางทีก็แก้ไม่ได้นะโอเค ถ้าเรามันแดงไปแล้วสิ่งที่ทำได้ก็คือแค่ทำให้มันกลับมาเร็วที่สุดนะครับ ทำได้แค่นั้นนะ ผมพูดเลยมันลื่นจริงๆนะเนี่ย เนี่ยตะกี้หัวมันจะถลายเห็นปะ ตะกี้หัวมันจะถลายเห็นไหมแต่ว่าพอดีผมเลี้ยงกลับมาได้หน่อยนึง อันนี้น่ากลัวนิดนึงมันต้องเลยต้องแบบค่อนข้างจะแบบต้องดูหัวรถให้ทันนะครับเพราะบางทีอาจจะมีการดิฟแต่ว่าโดยเฉลี่ยโดย
Stay focused on the track and keep it up.
overall ของรถมันนะมัน ถือว่าดีอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกคือพวกปูนซีเนี่ยมันก็นิดนึงอ่ะ มันจะไหลๆมั่วๆซั่วๆนิดนึง นี่ผมกดดิฟเพิ่มนะครับมันก็เลยแบบแดงนิดนึงเลย อันนี้ก็ ปึ๊บ เห็นไหมครับมันจะคืนล้อกลับมาเร็วนะครับ คืนกลับมาเร็วข้อดีของรถคันนี้นะ จริงๆผมก็ไปบ้ายอไปบ้าจี้
Push on!
อัพไอ้นั่นอยู่ นะ
We've got this win!
เห็นไหม ฟอร์ด GT อยู่ แต่มุมไม่ดีอะดิมุมนี้เขาไม่ดีเลย จริงๆผมเข้าไอ้นี่ลึกเกินไป ผมต้องเลี้ยงอย่างนี้เลี้ยงอย่างเงี้ยเห็นไหม พยายามเลี้ยง อย่างผมยังมีปัญหากับการเข้าลายของ แบบนี้อยู่ครับยังเล่นแบบยัง สไลด์ออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตรงนี้จริงๆบางทีเขาก็จะเข้าด้านขวานะแต่ว่า ผมถนัดตรงมุมนี้มากกว่าผม
Your skills are truly unparalleled.
วิ่งแต่ญี่ปุ่นแล้วไง อันนี้หักหัวมากเกินไป คือบางอย่างมันรู้นะแต่ว่ามันต้องเผื่อไหลอะ ชนนิดหนึ่ง โอเคก็จะประมาณนี้แหละ มันก็อาจจะแบบไม่ได้ดีเท่ารถทองอะนะแต่ว่ามันก็เอาไว้ใช้ขึ้นไต่แรงได้ในระดับหนึ่งสำหรับรถพวกเนี้ย ก็ผมคิดว่ามันก็ยังพออาจจะเอาขึ้น 1,600 ได้อยู่นะครับแต่นี้ทีมเราแพ้ด้วยน่าจะหนักอยู่ ทีมเราแพ้ก็น่าจะหนักอยู่ครับ ก็ประมาณนี้ จริงๆ feel ขับก็ถือว่าดีนะ มันยังไม่ถึง 1,600 มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แล้วเราวิ่งก็มีชนบ้างแต่ว่านั่นแหละ หลักๆก็คือแบบว่ารถมันอาจจะลื่นนิดนึงคุมล้อมาอีกสนามก็ได้ นะในล็อกแล้วเหลือนะครับมา อีกสักสนามแล้วกันนะ ต้องพยายามเมมๆนิดนึง โอเคมาดูกัน โอ้โห F8 ทั้งนั้นเลยขอสนามอะไรเอ่ย ชิงช้าสวรรค์ซานฟรานซิสโกนึกก่อน ซานฟรานซิสโก น่าจะพอได้นะ จริงๆเดี๋ยวว่าจะทำแบบว่าแนะนำ6รถให้ดูแล้วกันนะครับว่ารถไหนน่าสนใจอะไรบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่าอาจจะทำให้ดูแต่ว่าเสียดายที่ผมไม่ได้มีฮุนไดอะไรมากมายนะแต่ว่าอาจจะเป็นแบบ ทำความคิดเห็นส่วนตัวนะเพราะงั้นอย่า ไปคิดมากเพราะว่าบางทีผมบางคนเขาอาจจะถนัดเล่นอีกแบบนึงผมเล่นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยบางครั้งมันอาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย จริงๆรถคันนี้มันค่อนข้างจะไหลนะครับแต่มันไม่ได้ไหลมันไม่ได้ไหลเหมือน AE86 นะ มันไหลไปในทางที่แบบว่าแต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่บังคับอะ เมื่อกี้ผมพลาดนะ ผมติดนิสัยมองไอ้เนี่ยมองผ่านไอ้ เส้นสีฟ้าเพราะว่าบางทีผมจะไม่ค่อยได้
Go a bit faster.
มองแมป
We can do it.
นะครับพยายามคืนเกจให้เร็วๆทุกขั้นนะครับยิ่งถ้าคนเล่น ผมเชื่อว่าถ้าคนเล่นแลมโบเนี่ยคุณน่าจะรู้สึกอยู่แล้วว่าการคืนเกจเร็วๆเนี่ยมันเป็นนะเพราะว่าแลมโบ SVJ มันไอ้นี่นะมันต้องการ อัน นี้คือเสียมากเลยครับเล่นไม่ดีเลยนะ
Words can't do justice to your performance.
ไหล ผมยังเล่นคันนี้ไม่คล่องต้องบอกจริงแต่ว่าถามว่ามันใช้ไต่แรงได้ไหมมันใช้ได้นะครับมันใช้ได้ค่อนข้างได้นะ นี่ผมต้อง drift ออกมาอีกทางเพราะว่าไม่งั้นจะชน ต้องยอมเสียเวลาอีกนิดนึงดีกว่าชนนะ ยอม drift เสียเหลี่ยมออกมาเนี่ยมันก็เลยจะช้าขึ้นนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ drift ไป เนี่ยคือล้อเสร็จแล้วก็ตามมาประมาณนี้ 1,500 1,600 1,700อยู่ได้แต่ว่าอันนี้ถ้า ECU ลงมาอีกนิดนึงก็ยังไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับก็ยังไอ้นี่อยู่ อันนี้ทีมเราเข้าไวยังไงก็ชนะเพราะว่าทีมเราเข้ามาเป็นทีมเนาะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนิดนึง ก็ได้แต้มบวกๆไปนะครับ เขาก็คงเอามากดดีแล้วมึงไม่ทำกูที่โหลอะไรเงี้ยนี่ก็ประมาณนี้อยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้ไม่ได้เล่นแย่มากอะไรเท่าไหร่ครับ อย่างที่ผมบอกคือมันเป็นรถที่ โอเคนะมันโอเคสำหรับคนที่ไม่มีรถจริงๆนะเพราะว่าถ้าคุณลองดูว่า Extreme เนี่ย จริงๆถ้าคุณมี2คันนี้ก็อยู่แล้วใช่ไหม F8 เนี่ยผมว่ามันขึ้น 1,600 ได้แต่ว่าตอนนี้ผมยัง ถ้าอัพ25ก็น่าจะดีแต่ว่าผมไม่ไหวแต่เพราะจริงๆพวก E-Tom เนี่ยพวกนี้ผมก็ลองเอาเล่นมาอยู่แต่ว่า ไฮแคนนี้ดีอยู่แล้วถ้าจัด tier จริงๆนะ เนี่ยถ้าจัดจริงๆ3คันนี้คือดีอยู่แล้วดีเลิศเลย แล้วที่เหลือก็ลองมาที่เหลือยังไงมันก็จะเหลือพวกเนี้ยเหลือเช่ C8 หรือไม่ก็เหลือ Dodge Viper หรือไม่ก็เหลือเนี่ยคันนี้ก็โอเคครับ DB แต่ว่าวันนี้จะมารีวิวอันนี้ไง โดยส่วนตัวแล้วก็ สักประมาณ3ปลายๆครับถึง4ประมาณนั้นโดยส่วนตัวนะเพราะว่ายังรู้สึกเหมือนว่าการไหลแบบไม่มีเหตุผลของแบบค่ายเนี้ยมันมีปัญหามากเลยนะ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้องทำให้แบบว่าของเชฟโรเลตเกือบทุกคันไหลหมดเลยเพราะตระกูล C อ่ะ มันจะไหลแบบไหลไหลจริงๆนะถ้าคนเล่นคุณจะเข้าใจว่ามันแบบอยู่ดีมันจะถ้าคุณแบบไม่ได้กดอะไรเลยอยู่ดีมันอาจจะพุ่งออกข้างทางได้เลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าเหมือน dev เซิร์ฟนี้ไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่าจริงๆเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ไม่ขนาดนี้นะ เซิร์ฟญี่ปุ่นสามารถจะไปลงกับฟอร์ดเซิร์ฟญี่ปุ่นส่วนมากเขาจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าฟอร์ดแต่ว่าเซิร์ฟนี้เหมือนจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเชฟโรเลตนะเพราะว่ารู้สึกเป็นสบู่หลายคันมากนะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้พอไต่ได้อยู่ก็งอมแงมงอมแงมก็เนี่ยไถขึ้นไปเกือบ 6,000 เกือบ 1,600 ละก็พอได้อยู่ครับก็แบบก็แก๊กก็แก๊กไปหน่อยแต่ว่า อาจจะต้องใช้โฟกัสในการสมาธินิดนึง แต่ว่าเอาขึ้นได้เอาขึ้นได้ แล้วมันอัพ25ง่ายกว่ารถทองอยู่แล้วไง ผมก็เลยตัดใจลองอัพดูแล้วกันว่า เพราะตอนนี้คือมันไม่ค่อยมีรถจะเล่นแล้ว คือไปเล่นรถขาวมันก็ลำบาก ECU มันยังไม่เต็มเนอะ ถ้า ECU อย่าง e ตอน5อย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่าใช้อยู่ แต่ว่าอย่างคันนี้จริงๆผมก็ชอบ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นเรามาคันนี้ก่อน เพราะเราก็เลยลงคันนี้ไปมากกว่านะครับ ประมาณนี้ แต่ถามว่าอย่างที่บอกคือน่าเล่นไหมก็โอเคระดับนึงแหละ ลองดู นะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะลองพยายามแบบแนะนำ รถสักคันละ6คันให้ฟังนะครับแล้วเดี๋ยวจะรีวิวแบบว่าความรู้สึกส่วนตัวแต่ละคันเลยแล้วกัน โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ